ก็หวังว่าจะได้
อ่ะ
on เนาะหรือเปล่า
เออ
ต้องได้ on ดิครับ
ก็ก็รอลุ้นกันอ่ะ
รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
อ่ะ
อ่ะทีนี้
อีกเรื่องหนึ่งหลายคน
ขอถามเรื่องหัวใจ
เขาไม่เห็นหน้าเห็นตายังไงคะตอนนี้หัวใจ
หัวใจเป็นยังไงคะคุณ
ครับผม แล้วทำไมเงียบกันล่ะครับ
เอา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 งี้เอางี้ขอถามเลย กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งอ่ะเลิกกันไป อ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีครับ
ค่ะ
ได้คุยกับน้อง
ตอน
เรียบร้อยดี
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดี
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของผมกับน้องด้วยที่ที่มันมีมีจุดบางจุดที่ที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเราก็เราก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆ
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยร้องไห้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมก็
เหมือนในตอนแรก
ก็ครับ
เหมือนในตอนแรกดูเหมือนความรักครั้งนี้มันก็แบบ
ก็มุ้งมิ้งก็น่ารักดี
เออ ดูไปได้สวย
อ่า
ครับ
อืม
ผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันมันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ย มันก็มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันมันมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าว่า จะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้
แต่ช่วงที่มันเป็นรอยต่อมันดันมีภาพ
แล้ว
ออกมาภาพหลุดที่แบบบนเรือนู่นนั่นนี่จนหลายคนจับตา
เรากับ อีกคนนึง
เออจับตามองเออ
อ๋อไม่ ที่ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วเป็นรูปโดรนขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า อ่าที่มีที่มีมีแก๊ง
ผมไม่แน่ใจ
คือกลายเป็นว่าคนจับตามองว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับผู้หญิงอีกอีกคนอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นชนวนหนึ่งหรือเปล่าในการเลิกใน
เพื่อนด้วยเออว่า
จริงๆไม่ไม่
การต้องเลิกลากัน
ไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นคือผมไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
แล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมาก
อืม
ไม่ใช่แค่ผมไปสองคนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆนะครับ
แปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้วยดีไม่เกี่ยวกับมือที่สามหรืออะไร
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มีมีผลกับความรักครั้งต่อไปของเราไหมอะพอความรักที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะ มันมีผลกับครั้งต่อไปไหม
มีผลไหมมัน มันก็ มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้ยเราก็มาโฟกัสที่งานอย่าง Wicked Game เป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
ตอนนี้เปิดใจได้ยัง
เปิดใจหรือยังก็ จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก็คือการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ก่อนอืมแต่ตอนเนี้ยคือผมก็ถ่ายละครหนักมาก
แล้วโสดนะคะ
มากๆครับผม
โสดนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่าย